ใครที่อยากเริ่มต้นอาชีพใหม่ ต้องการเงินทุน หรือต้องการทุนไปเสริม ขยายสาขา วันนี้อ้อยมีสินเชื่อสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับสินเชื่อของธนาคารออมสิน เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย ที่จะช่วยให้คนที่อยากมีอาชีพ หรืออยากเริ่มอาชีพใหม่ๆ มีทุนไปสร้างได้ อ้อยขอแนะนำสินเชื่อสร้างอาชีพ by จี เอส บี เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน อันนี้อ้อยนำข้อมูลมาจากทางหน้าเพจเว็บไซต์หลักของธนาคารออมสินเลย สำหรับผู้ประกอบการที่ผ่านการฝึกอบรมหรือมีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพ เช่นพ่อค้าแม่ค้า และผู้ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่าย สินเชื่อตัวนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องวางหลักหรือการค้ำประกันใดๆ ให้วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งแสน บาทที่สำคัญผ่อนนาน แปด ปี ปลอดชำระเงินต้น สาม เดือนแรก สมัครได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ ถ้าใครสนใจไปดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่า สินเชื่อตัวนี้นะคะ มากู้วิกฤตให้เพื่อนๆที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยหายห่วงเรื่องเงินทุน จุดเด่นของสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by จี เอส บี นะคะ เป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินสูง หนึ่งแสน บาท ปลอดชำระเงินต้น สาม เดือนแรก และไม่ต้องใช้หลักประกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นผู้ที่เริ่มประกอบการที่ผ่านการฝึกอบรมในการประกอบอาชีพ จนสามารถเป็นผู้ประกอบการอาชีพนั้นๆได้ หรือมีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพที่จะประกอบได้ เช่น ช่างปูน ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมอุปกรณ์เป็นต้นสอง ผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบการอาชีพค้าขาย บริการ และผลิตสินค้าอุปโภค บริโภคเพื่อจำหน่าย สาม เป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี สี่ เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยประกอบการที่แน่นอน สามารถติดต่อได้ และ ห้า ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน เอกสารที่ต้องเตรียมมาเลยนะคะ คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี และสำเนาใบสำคัญการสมรส การหย่า หรือกรณีมรณบัตร ถ้ามีก็แนบมาด้วยค่ะ ในส่วนเอกสารของการเริ่มประกอบกิจการ ต้องเป็นประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการฝึกอบรมจากธนาคารออมสิน หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน กรณีไม่ผ่านการอบรมใช้เอกสารที่แสดงหรือรับรองประสบการณ์ในการประกอบอาชีพนั้นๆ เช่น ใบรับรอง ใบจบการศึกษา ภาพถ่ายการทำงานอาชีพนั้นๆเป็นต้น ส่วนอีกหนึ่งตัวที่ต้องเตรียมเลย จะเป็นการประมาณการรายรับรายจ่าย อีกหนึ่งตัวดูในส่วนระยะเวลาชำระคืนเงินกู้กันบ้าง วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปี หรือสูงสุด หกสิบ งวด วงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง หนึ่งแสน บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปี หรือ เก้าสิบหก งวดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินงวดผ่อนชำระในแต่ละงวดจะต้องเสียเท่าไหร่ มาดูในส่วนระยะตารางที่อ้อยขึ้นโชว์ เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆ ถ้าเพื่อนๆกู้ได้ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเสียอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อยู่ที่ระยะเวลาผ่อนชำระด้วย ว่าเราเนี่ยผ่อนชำระ สาม ปี ห้า ปี หรือว่า แปด ปี เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางข้างต้นได้เลยถ้าใครดูไม่ทันก็กดหยุดและก็ดูอย่างละเอียดด้วยนะคะ การคำนวณเงินงวดข้างต้นเป็นการคำนวณเพียงคร่าวๆเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากต้องการรู้จำนวนแบบแน่ชัด เพื่อนๆจะต้องปรึกษาทางธนาคารหรือสาขาใกล้บ้านอีกทีนะคะ ถ้าใครที่เคยกู้สินเชื่อตัวนี้ผ่าน ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ สำหรับใครที่กู้ไม่ผ่านและมีความสนใจ ก็สามารถโทรสอบถามที่ธนาคารออมสินหรือไปที่สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ